สวัสดีครับผม Zetaverse นะครับวันนี้นะครับหลายๆคนเรียกร้องมาก่อนหน้านี้รีวิวตัวเคสนะครับสำหรับตัว Pocket สาม ไปแล้ว ทีนี้ชาว Action ทั้งหลาย Osmo Action ทั้งหลายบอกว่าพี่ครับมีบ้างหรือเปล่าวันนี้มาแล้วนะครับสำหรับ NEEWER AC ศูนย์สามหนึ่ง นะครับผมเป็นกล่องใส่กล้องนะครับ Action ใส่ได้หมดเลยนะ สาม สี่ ห้า หรือจริงๆ หก ก็ใส่ได้นะอ่าทีนี้มาดูกันครับว่ากล่องตัวนี้ดียังไง หลายๆคนใช้กล้อง Action Cam เนี่ยหลักๆเลยนะผมว่าคนใช้กล้อง Action Cam เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่มีเยอะแน่ๆคืออุปกรณ์เสริมแบตเตอรี่อะไรเงี้ยมีเพียบแน่นอนนะครับตัวกล่องเนี่ย ตัวนี้นี่หน้าตาอย่างนี้เหมือนตัวเดิมเลยขนาดเท่าตัวเดิมเป๊ะแต่ตัวนี้ใช้กับตัว DJI Action นะครับตระกูล Action ทั้งหลายต่างกันยังไงนะครับตัวกล่องนะครับเป็นเคสกันกระแทกนะ แข็งแรงทนทานเลยนะครับ อ่าแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้สเปคเขาบอกว่ารองรับเขาเรียกว่า IP67 ด้วยคือกันน้ำอ่ากันน้ำได้ฝนสาดสนอะไรได้ได้นะตัวล็อกยังเป็นลักษณะเนี่ยคลิปอย่างนี้เหมือนเดิมแต่แข็งแรงนะเวลาปิดเนี่ยสนิทเลยสนิทเลยนะอ่า เปิดออกมาด้านในอ่าบานพับถือว่าโอเคนะไม่งอกแงกเนี่ยสังเกตเวลาล็อกแล้วล็อกเลยตั้งเลยไม่ได้แบบว่าเปิดมาแล้วแบบแบบอันนี้จะมีล็อกของมันข้างในนะครับบุตัวฟองเขาเรียกว่าฟองน้ำกันกระแทกมาแบบดีเลยนะครับผมนอกจากนี้จะมีสายห้อยให้ด้วยหนึ่งเส้นสายห้อยเนี่ยเวลาห้อยจะมาห้อยกับหูตรงนี้จะมีหูตรงนี้ให้ตัวนี้ก็ไม่ไม่ยากเวลาห้อยเนี่ยคุณก็เกี่ยวเข้าไปเลยเกี่ยวตัวนี้เข้าไปไปอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะล็อกละทีนี้มันแตกต่างรุ่นก่อนนี่ไงตัวนี้เขาจะเซาะข้างในเขาฟองน้ำข้างในเนี่ยเพื่อกล้อง DJI Osmo Action เลยเช่นช่องแบตเตอรี่เนี่ยเขาเซาะมาให้แล้วอ่าเนี่ยเขาจะเซาะมาให้อยู่แล้วนะพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยกล้อง DJI มันจะมีฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยคุณสามารถใส่ได้ตัว body กล้องใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าใส่อุปกรณ์ได้ค่อนข้างเยอะนะอ่าตัวนี้แต่โอเคอย่างหนึ่งที่อาจจะใส่ไม่ได้คือพวกขาตั้งนะครับกล่องเนี่ยเหมาะสำหรับอะไรก็คือใส่ตัวกล้องนะครับแบตเตอรี่ memory เลนส์ฟิลเตอร์ต่างๆหรือพวกอะแดปเตอร์ตัวแปลงสายชาร์จอะไรเงี้ยใส่ไว้นี้ได้นะครับผมขาตั้งอาจจะใส่ไม่ได้นะตัวกล่องถือว่าทำมาถูกใจนะถ้าถามผมเนี่ยสายใช้กล้อง Action เนี่ยรู้กันอยู่แล้วออกทริปทีนึงเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยกล้องตัวเดียวจริงแต่อุปกรณ์เนี่ยเป็นกระเป๋าเลยนะครับไอตัวเนี้ยการใส่ไว้เนี่ยก็ช่วยให้คุณจัดเก็บได้ง่ายขึ้นนะครับตัวเขาเรียกอุปกรณ์อยู่เป็นที่เป็นทางแล้วที่สำคัญตัวเนี้ยกันกระแทกเพราะบางทีเนี่ยสายที่ใช้ DJI Action พวกขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยบางทีกระเป๋าอะไรเล็กๆกระแทกมีการอะไรเงี้ยไอตัวเนี้ย safety กว่านะใครที่มีกล้องนะครับ DJI Osmo Action กำลังหากล่องใส่อุปกรณ์หรือใส่กล้องเนี่ยที่ลุยๆแข็งแรงแข็งแรงก็แนะนำตัวนี้นะครับ AC ศูนย์หนึ่งสาม จาก NEEWER นะครับผมสินค้าหาซื้อได้แล้วครับที่ Zetaverse ทุกช่องทางครับผม